ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม BLACKอีเกิ้ง เช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online สี่ นะครับ อันนี้ก็ Manager Mode เหมือนเดิมนะครับ มาวันนี้ผมจะพามาดูแผนของอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ ก็แผน meta ปัจจุบันนะครับ ก็คือแผน ห้า สอง สาม นั่นเองครับ แผนนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ มาครับ วันนี้ผมก็จะมา ก๊อปแผนให้ดูเนาะ ผมก๊อปไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้แผนของ full อันดับหนึ่งนะครับ นักเตะส่วนใหญ่ก็บวกห้าครับ ค่อนข้างโอเคนะอันนี้ full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเลย มาดูผลงานใน rank ครับ บันทึกการแข่งขันเขาเนาะ อ่า manager นี่ครับ ก็ชนะรัวๆนะครับ โอ้โห เล่นดีมากครับ กี่นัดติดเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ในโหมด manager เขาชนะไปแปดนัดติดนะครับ นะผมทำการ Copy ไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะไปให้ดูในทีมผมเลยนะ นี่เลยครับทุกคน อันนี้ผมใช้เป็น Full Team แมนยูนะครับ แล้วก็โค้ชผมจะใช้เป็นโซชานะครับ ว่ามันได้เอฟเฟกต์ด้วยนะ โซชามันจะมีแผนนี่ครับ ห้า สอง สาม ที่ได้เอฟเฟกต์ด้วย ผมก็เลยจับมาเล่นเลยครับแผนนี้ได้นะครับยืนตำแหน่งก็คนไม่จันมาการยิงนะครับ เรามาดูที่กองหน้าสองตัว อ่า ปีกสองตัวครับ ผมจะใช้เป็นโรนลโดกับแลนกิลครับ ส่วนตัวสำรองที่ผมจะสับเปลี่ยนนะ ถ้าตัวไหนตัวหนึ่งไม่ฟิตผมจะใช้แดเนียลเจมส์ครับลงมาตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมาคาร์แรชฟอร์ด อันนี้เล่นดีมากครับ ตัวนี้เล่นดีมากนะมาคาร์แรชฟอร์ด ถือว่าโอเคเลยครับ บวกห้านี้จะบันเทิงมากเลย แค่วันหนึ่งก็เล่นดีมากเลยนะ ตามจริงเล่นดีกว่าโรนลโดอีกครับ แต่ว่าผมชอบการเบียดของโรนลโดเนาะ มันเบียดจังหวะยิงบอลแล้วก็ตัดเข้าในครับ เลยใช้โรนลโดนะครับ มาสองตัวนี้แล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับ เอส ที ผมใช้เป็นเมสันกินวูดตัวนี้บอกเลยครับว่าแนะนำมากครับตัวนี้ ถ้าใครเล่น full team แมนยูหรือว่า full team ชุดเยาวชนนะครับ เมสันกินวูดนี้สองเท้านะครับ นี่ครับสองเท้าครับ แล้วก็มีพลังแฝงนี้ finish shot ครับ ยิง อันนี้ยิงไซด์ก้อยนะจังหวะยิงหลังเท้ายิงแรงมาก แล้วก็เลี้ยงบอลหนึ่งหนึ่งได้ดีครับ มีชอบเล่นท่าด้วยนะ ถือว่าโอเคมากครับดูครับ ค่าพลังโอ้ work มาก จบสกอร์เกือบหนึ่งร้อยยี่นะ ยืนตำแหน่งดีมากครับหนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ซ้ายห้าขวาห้านี่แหละ แล้วอีกอย่างของเมสันกินวูดเล่นลูกโหม่งดีมากนะครับทุกคน ผมเอาไปเล่นลองทดสอบดูแล้วหลายๆแมตช์เห็นตัวสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่เล่นลูกโหม่งดีมากนะ เบียดโหม่งกองหลังพวกฟานได้ได้เฉยครับ โอเคมาดูที่กองกลางสองตัวครับ จะใช้เป็น ซี เอ็ม แล้วจะใช้เป็นบูโน่กับ พอพอกบาครับ อ่า ตัวนี้เลย บูโน่นี้ดูครับยิงไกลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เป็น ปี บี โอ อี นะ ส่วนพอปานี้ใช้เป็น พี จี อาร์ ครับ มาดูราคาครับ พี จี อาร์ นี่ถูกนะ ผมก็เลยเลือกใช้ครับ แค่ประมาณสองร้อยเองครับ แต่เล่นเล่นโอเคมากเลย เรามาดูครับนี่ครับค่าพลังเด่นก็จะประมาณนี้เลย แต่บูโน่นี่จะเยอะกว่านะเห็นได้ชัดเลยครับแต่พวกพาจะได้ความสูงครับ แล้วก็ยิงไกลยิงไกลนี่ผมว่าพอพายิงไกลดีกว่าบูโน่ด้วยนะถ้าเล่นจริงครับในโหมด manager ครับ พอพาถ้าเข้าเท้าขวานี่คือหายครับทุกคน หรือจังหวะเล่นท่าของพอพาเล่นดีกว่านะจังหวะเลี้ยงหลบครับพอพานี่จะหลบดีกว่านะครับ มาดูนิสัยครับพอพอพาจะมีเข้าปะทะได้ดีนะจังหวะเบียดกับกองกลางฝั่งเขานะครับ แล้วก็ยิงไกลได้ดี บูโน่ก็นี่ครับไม่ต้องสาธยายครับโอ้โหพลังแฝงเยอะมาก อ่ะเรามาดูตัวต่อมานะครับ ส่วนอ่าวิงแบ็กสองตัวครับซ้ายกับขวานี่ผมจะใช้เป็นวิลเลียมนะวิงแบ็กซ้ายครับ แล้วก็วานวิสก้าครับวิงแบ็กขวาเนาะ หลักๆเลยก็คือใช้แบ็กที่มีความเร็วนะครับ มีความเร็วสองตัวนั้นแล้วก็ เอฟ พี น้อยด้วยครับสิบสามส่วนอ่าวิลเลียมนี้เยอะนิดนึงคือสิบหกนะครับ แล้วก็นิสัยที่สำคัญเลยที่ผมได้ใช้สองตัวนี้คือมีเข้าปะทะได้ดีครับนี่เลย ได้ into tackle นะครับ สองตัวเนี้ยดีมากครับจังหวะเบียดกับกองหลังนี้เอาอยู่นะครับอ่ากองหน้าเสียเอาอยู่เลยนะ แล้วก็มาที่แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับตามจริงแผนนี้ เราจะใช้เป็น ซี บี ก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่าเป็น แอล บี ดีกว่าครับจังหวะเติมเกมมันจะดีเนาะสำหรับคนที่จะเล่นรัดกุมก็ปรับเป็น ซี บี ได้ครับ เป็นปีเก้กับดาริบินนะ ดาริบินก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับสำหรับคนที่เล่น full team แมนยูหรือว่าฮอลแลนด์อันนี้ผมแนะนำมากเลยนะ เล่นดีมากครับความเร็วไม่เยอะก็จริงครับแต่ว่าการเข้าปะทะแล้วก็เกมบุกนี้มันครบเครื่องครับดาริบิน ส่วนปีเก้นี่เห็น stat แบบนี้ พี ที ซี แต่ว่าเล่นเกมรุกดีมากนะมันจะดันสูงเหมือนกับตัวจริงเลยนะครับทุกคน โหดันสูงมากแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะปีเก้ทำประตูได้บ่อยครับ ถ้าตามปกติเขาก็จะใช้เป็นพวกดาวิดลุยปีอ่า แอล เอช ใช่ไหม กับพวกโคโรรอฟครับ ถ้าเป็น full team อื่นนะแต่นี่ full team มันอยู่ก็เลยใช้เป็นปีเก้ครับ โอเคเลยเนาะ นะครับส่วน sweeper ตัวนี้ผมจะใช้เป็นลิโอเฟอร์ดินานนะครับ ก็หาแบ็คอาชีพตัวหนึ่งที่เก่งๆครับนี่ครับก็เฟอร์ดินานนะครับมีความเร็วด้วยแล้วก็ มุมว่าได้ดีจังหวะวิ่งเบียดกับกองหน้าเขาถือว่าโอเคนะเบียดได้นะครับ โอเคแล้วก็ประตูใช้เป็นเดวิด เดเคอาร์นะครับ มาเรามาดูพวกแท็กติกนักเตะกันบ้างครับ แท็กติกนักเตะนี้อีกสองตัวครับโรนลโดกับแลนกิกผมจะใช้เป็นขึ้นสามลงสามนะ แล้วก็เป็น ซี ซี หนึ่ง เอส ซี หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง นะครับ มาที่กองหน้าตัวบอลครับเมสันกินวูดตัวนี้ ผมจะใช้เป็น เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง ครับคือจะ ไม่ให้มันลงมา เล่นเกมรับมากเท่าไหร่ครับจะให้มันบีบดันสูงเลยคือบีบกองหลังฝั่งตรงข้ามมันจะวิ่งบีบเลยครับแบบนี้แล้วก็ขึ้นสามลงสามเนาะ แล้วก็ส่วนกองกลางส่วนตัวก็จะใช้เป็นขึ้นสามลงสามครับไม่มีแท็กติกนะกองกลางสองตัว แล้วก็วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาครับ ขึ้นสามครับขวานี้ขึ้นอ่าขึ้นสองลงสามนะแต่วิลเลียมนี่ผมลืมปรับนะครับโอเคปรับเป็นลงสามแค่นี้เอง ส่วนวันวิสก้านี้ผมจะใช้มัน ขึ้นเกมนะขึ้นดันสูงนิดนึงนะครับวันวิสก้าหรือว่าบางคนจะ ใช้แบบไม่ให้ดันสูงก็ได้นะแต่ผมชอบครับอันนี้ปรับมานิดนึงนะให้มันดันสูงขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็อ่า sweeper ผมจะขึ้นเป็นขึ้นหนึ่งลงสามนะครับแล้วก็แบ็กสองข้างครับจะเป็น เอ อาร์ หนึ่งจะให้มันช่วยบวกเท่าที่เป็นไปได้นะ นี่ครับให้มันช่วยบวกเท่าที่ไปได้คือมันจะ มีจังหวะบุกคือมันจะขึ้นไปเลยครับแบ็กสองตัวอาศัยการยิงไกลนะครับ หรือบางคนจะใช้เป็น เอ อาร์ สองก็ได้ครับแต่ผมแนะนำเป็น เอ อาร์ หนึ่งเนาะแผนนี้มันคือ จังหวะวือหวาครับทุกคน แล้วก็ขึ้นสามลงสามเนาะ โอเคแล้วก็มาดูที่แท็กติกทีมกันนะครับ แท็กติกทีมผมจะใช้เป็นแท็กติกนี้เนาะ เป็นแท็กติกพื้นฐานของแผนนี้เลยครับอันนี้ใช้มาตั้งแต่ประมาณ สองสาม ซีซั่นที่แล้วก็ยังแผนนี้อยู่นะ ครับสามห้าสามห้าสี่ห้า อิสระนะครับส่วนเกมรุกก็คือสามสิบ หนึ่ง เจ็ดสิบครับเน้นยิงไกลครับอิสระ ส่วนการป้องกันก็จะเป็นหกสิบ สี่ห้า สี่สิบเหมือนเดิมเลยคุมโซน นี่คือแผน meta ยอดนิยมนะครับ ห้าสองสามนั่นเองหรือว่าแผนอื่นเล่นเทคนิคนี้ก็ยังได้เลยนะครับ เรามาดูบทบาทนักเตะกันบ้างครับ อันนี้กัปตันทีมผมจะใช้เป็นไรอันกิกเนาะ ยิงลูกจุดโทษอันนี้ ส่วนใหญ่ผมจะปรับปรับตามสถานการณ์นะ อ่ะปรับมาเป็นบูโน่นะครับบูโน่รับเหมานะครับบูโน่จะรับเหมาเลยนะครับแบบนี้เลย จะใช้เป็นโรนลโดก็ได้แต่ว่าผมว่าบูโน่นี้มันเฉียบคมเนาะ เราเอาสมรรถนะของมันออกมาให้ดีสุดครับบูโน่เนาะ โอเคพูดเยอะแล้วปะเราไปดูในเกมนะครับอันนี้ผมจะกดแรงให้ดูนะครับไปไปชมกันเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็น full team full team อันนี้ full team ผสมนะ โอ้นักเตะเขาบวกห้าเยอะเลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่เนาะแท็กติกก็แท็กติกนี้เลยครับตามที่ผม setting มาเลยนะ มันเป็นแท็กติกพื้นฐานอยู่แล้วครับสำหรับแผนห้าสองสามเนาะ มาเรามาดูครับวิลเลียมขึ้นเกมมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเน้นการต่อบอลนะแล้วก็ยิงจากแถวสองครับทีมผมนี่ครับมาแล้วแทงให้วิลเลียม กินบูดยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไวมากครับทุกคน โอ้ขึ้นนำอย่างไวครับโอ้โหแต่เมสันกินบูดนี่หน้าอย่างเออเลยครับ ดูครับเนี่ยครับยิงด้วยซ้ายนะครับพยายามปัดนะครับแต่ไม่ทันครับ นี่ครับการขึ้นเกมแล้วมันจะแทงสู้ช่องก็ตัดส่งเข้าด้านในครับช่วงต้นเกมนี้ได้ประตูลูกแบบนี้เยอะมากนะครับทุกคนในหลายแมตช์ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกแบบนี้ครับ แล้วก็ผมแนะนำนอกจากคนที่เล่น full team มันยูเมสันกินบูดนี้ เอาเรื่องครับยิงซ้ายห้าขวาห้าแล้วก็ลูกหม่งนี้ ตามจริงนึกว่ามันจะหม่งไม่ดีนะครับแต่ว่าบางบางแมตช์มันหม่งสองลูกเลยนะหม่งสองลูกสามลูกก็มีนะครับ หม่งเข้าด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคนะหาช่องดีครับเมสันกินบูด แต่ผมก็จับโรนลโดไปยืนหน้าเป้าครับเห็นไหมอันนี้แผนนี้ก็ทะลุมาแล้วครับ ดีนะเดกาเราออกมาทันครับ แต่แผนนี้ก็จะหลุด ถ้าหลุดแล้วคือหลุดเลยนะครับ เราจึงเน้นใช้แบ็ค ตัวที่เป็น อาร์ บี หรือว่า แอล บี เราจึงเน้นใช้แบ็คที่มีความเร็วนิดนึงครับ เพื่อที่จะได้วิ่งทันกองหลังอ่ากองหน้าเขาเนาะ โอ้ยยังไงครับเนี่ย จะไหวหรือเปล่าครับ อันนี้เขาน่าจะใช้แผน สี่ สอง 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 เนาะ ใช่ไหม สี่ สอง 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 มาดูครับ อุ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้เขา สี่ ห้า หนึ่ง นะ คือ ซี ดี เอ็ม สอง ตัวแล้วก็มี ซี เอ็ม หนึ่ง ตัวนะครับ ปีกสองข้างแล้วก็กองหน้าตัวเป้าหนึ่งตัวเนาะตัวนี้ มาดูครับว่าทีมเราจะเอาอยู่หรือเปล่าเนาะ แผน ห้า สอง สาม นี้ส่วนใหญ่บางทีมันจะเริ่มแพ้ทางแผน สี่ สอง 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 แล้วเนาะ ที่มีปีก แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม นะครับ มันค่อนข้างเริ่มที่จะแพ้ทางนะว่าแผนนั้นมันจะเน้นขึ้นเกมทางริมเส้นครับ มันแทงทีมมันหลุดเลยก็มีนะครับ กองหลังเรายังเอาอยู่ครับจังหวะนี้ ยังไงเนี่ย อย่าให้โดนยิงไกลนะครับ โดนยิงไกลนี่มีเหวอนะ เมตาสำหรับ manager ยิงไกลก็ยังถือว่าได้เปรียบเพื่อนอยู่เนาะ กับแทงด้วยช่องนี้ได้เปรียบมากครับ มาลองดูดิ วิลเลียม โอ้ น่าจะฟาวครับจังหวะนี้ โอ้ย เอาแล้วไง จังหวะหวังผลได้หรือเปล่าเนี่ยทีมเขาเนี่ย คายวอลเกอร์ มากดสึกข้ามไปเลย ใครเปิดวะเนี่ย ซองฮึมินเปิดนะ โอ้ ซองฮึมินบวกห้า โอ้จะเถื่อนมาไหนครับ ถ้าหลุดคือหลุดเลยนะ ซองฮึมินเนี่ยเร็วมากครับ เอาไง เอาอยู่วิลเลียมไม่หนู โอเค ได้ครับ ดักได้สวยแล้วครับ ผมขึ้นเกมมาได้ อือหือ ผมกลัวโดนดักบอลจังเลยเนี่ย โอเค ยังเข้ากลางได้ครับ เอาไง เดนิเอลเจมส์ โอ้ ได้ครับ ยังได้อยู่ กินบูด กินบูด ไม่มีตัวส่งครับ เล่นกับบูโน่ หืม ส่งได้ กองกลางเขาแน่นมากว่ากองกลางเขาห้าตัวเลยนะ แผนนี้เจอก็จะค่อนข้างอึดอัดนิดนึงครับ เพราะกองกลางมันเยอะนะ ดาร์บินตัวนี้ผมก็แนะนำนะ เล่นดีมากครับสำหรับฟูทีมันดู มันครบเครื่องครับทุกคน วานวิสก้า ตัดได้ ฟาวครับ โอ้โห น่าเสียดาย แต่นี่ตามจริงตำแหน่งของแดเนียลเจมส์นี่ผมใช้เป็นไลท์กิกนะ แต่ว่าแมตช์นี้ไลท์กิกมันไม่ฟิตครับ ก็เลยเอาแดเนียลเจมส์ลงมาแทนเนาะ ก็ speed ก็คล้ายๆกับไลท์กิกเลยครับ เร็วมากครับ ร้อยยี่ครับ สีแดงปีมาเลยครับนี่ครับ ตัวของฝั่งฝั่งนู้นก็เป็นฟันได้ฝั่งเราก็เป็นกินบูดเนาะ จะยันอยู่หรือเปล่าครับได้ประตูต้นเกม เขาเล่นสั้นนะ จะเปิดไหมเนี่ย หมูตวนซิเบ้เอาหน่อยครับ อ้าวเข้าด้านในไม่อันตรายนะโอเคตัดได้ หมูเสียวจุดโทษมากเลยครับ แต่นี่เจมไปแล้วครับแต่นี่เจมกระชากไหม ยังไม่ได้กระชากนะ มีสันกินบุตรแทงเดนนี่เจมกระชากสิครับ อือหือไม่กระชากว่ะ ยังกินตัวยังกินตัว เฮ้ยตัดเดนเจมยิงเดนเจมอือได้ยิงไหมเนี่ย ไม่ได้ยิงครับโดนเบียดไว้ครับ ไม่ได้เตะมุมด้วยเดนเจม นี่ครับเอามาแทนอ่าแลนกิ๊กก็เลยได้เป็นกัปตันทีมเนาะ เขาน่าจะเล่นสั้นนี่ครับเล่นสั้นโอ้ปริสิทธิ์เขาเจ็บครับทุกคน โอเคแบบนี้เราน่าจะค่อนข้างได้เปรียบนะ นี่ครับโดนแทงเห็นไหมมันจะหลุดแบบนี้ครับถ้าโดนแทงครับเด็กอาไม่ออกมานะ เรียบร้อยครับแบบนี้อือพาเวลเน็ตเวดครับ ยิงดีมากครับ จังหวะหลุดคือมันหลุดเลยนะแผนนี้ครับเป็นช่องเลยครับ โอ้ตามไม่ทันครับทุกคน อืมวิลเลียมว่าเร็วนะแต่ก็ยังไม่ทันครับ มาเริ่มใหม่ครับทุกคน อ่างั้นผมขอปรับเป็นบุกเพิ่มสักขีดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เจมอยู่ที่บอล จังหวะขึ้นเกมเรายังขึ้นยังไม่ค่อยได้ครับอ้าวไปได้ครับโรนลโด วิลเลียมวิลเลียมไม่ได้ส่งนะกินบูดอยู่ไม่ตรงตำแหน่งครับเมื่อกี้ มาเรามาเริ่มพื้นหลังเลยครับเราครองบอลได้แค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่ฝั่งนู้นครองบอลได้ค่อนข้างโอเคมากครับ เยอะกว่าเราเลยตัวเขาดีกว่าเราด้วยครับมีกุลิตบวกแปดใช่ไหมเมื่อกี้ สู้กับนักเตะบวกเจ็ดบวกแปดนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ผมชอบซองฮิมินมากเลยอือหือบวกห้าดิ ยี่สิบ ที เอส ด้วย โอเคยังไงจะกันไหวหรือเปล่าครับ อย่าให้ยิงไกลอุ้ยเสียวเลย พาเวเนนเวทยิงไกลนี่มีหายนะ ส่วนกลางเขาที่ยิงไกลดีก็จะเป็นพอพกปานะครับทุกคน พอพกปา พี จี อาร์ นี่ยิงดีมากนะ กับฟูทีมันอยู่ผมก็แนะนำนะมันน่าจะสแตท เกือบเท่าอ่า พี แอล เอส ใช่ไหม แล้วมันถูกด้วยครับ โรนลโดแข็งแต่ว่าทำบอลออกได้ไงวะเนี่ย ดูบริษัทเขาบวกเจ็ดนะคายวอลเกอร์ก็บวกแปดโอ้ยนักเตะเขาทำไมบวกเยอะจังวะเนี่ย คุณหรือทีทีบวกแปดด้วย ไม่รู้ว่าทีมเราจะยันไหวหรือเปล่านะ เอาหน่อยครับเล่นรัดกุมรัดกุมครับ ยกมาแล้วตอนซิเบ้หมุนได้ตามจริงตำแหน่งของตอนซิเบ้นี้ผมจะใช้เป็นอ่า ปิเก้นะแต่ปิเก้ไม่ไม่ฟิตใช่ไหมแมตช์นี้ปิเก้ไม่ฟิตนะครับปิเก้นี่เล่นดีมากนะในเกมบุกครับ เอากินบูดให้พอกว่า ขอให้พอปามีโอกาสได้สับนี่จะโอเคมากนะครับ วานวิสก้าเปิดไหมเปิดมาจากวันนี้โรนลโดไม่ได้ครับ นี่ครับเขาเน้นเล่นบอลสั้นนะต่อบอลครับ มากองกลางเขาเยอะครับมันต่อบอลขึ้นง่ายอยู่แล้ว กองหลังเราเดี๋ยวเผลอครับเผลอแทงทีมีทะลุแน่นอนครับ ป้ากองหลังเรามันไม่ได้เป็น ซี บี นะมันเป็นอ่า sweeper ครับ แล้วก็เป็น แอล บี อาร์ บี นะมันก็เลยจะดันสูงนิดนึงครับ บูโน่เฟร์นันเดสเจอกุลิตบวกแปดโอ้ยเอาเกือบไม่อยู่ครับ มา ดาริบินแทงให้โรนลโดเฮ้ยโรนลโด ยิงเลยจังหวะนี้ไม่ได้ยิงครับไม่ได้ที่จ่ายนะ จังหวะนี้บูโน่เราอยู่ที่บอลเนาะ ลูกปวดมุมนี้ ค่อนข้างยากนะไม่ค่อยเข้าครับ โอ้ยวิลเลียมยิงเลยว่ะ วันนี้สก้าให้แดเนียลเจมส์แดเนียลเจมส์ยิงเลยอืมโอกาสที่สับใกล้อย่างเดียวครับ อ้าวจะโดนสวนกลับไหมเนี่ย เอาแล้วดาริบินหลุดตำแหน่งครับ โอเคยังชะลอไว้ได้นะ ทำยังไงเนี่ยโอเคน่าจะได้อยู่ครับนี่ครับแทงไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงจังหวะนี้อือหือยังปัดไม่ได้ โอ้เสียวมากเลยครับ ดี อาร์ ดีนั่นยังที่เหนียวอยู่ วันนี้เปิดมาบูโน่ระมงได้ครับ กินบูจะเก็บจังหวะสองได้ไหมได้ครับให้บูโน่ เดนเนียลเจม ไปสิเดนเนียลเจม ยกให้กินบูดล้ำหน้านะ ปี๊ดเรียบร้อยครับ ขึ้นยากจังวะเนี่ย มาดูมาดู มันจะเจอเจอกับจุ่มแปดนี้เล่นค่อนข้างยากนะ แบ็กซ้ายขวาก็บวกแปดมากเลยโอ้โห เอาหน่อยครับ พอพาตัดบอลได้เอาแทงให้กินบุตรหลุดไม่หลุดว่ะ กินบุตรกินบุตร แต่แทงให้โรนลโดคืนไม่ได้ครับ ห้ามหลุดนะช่วงท้ายเกมแบบนี้หลุดไม่ดีนะครับหลุดเสียประตูนั่นคือแพ้ได้เลยนะ มาแล้วมาแล้วโรนลโดให้พอปาเล่นสั้นๆครับ ทวนเซเบ้ขึ้นมานะครับ เอาจะแทงให้บูโน่ เดนิเอลเจม แมตช์นี้เดนิเอลเจมไม่ได้ใช้จังหวะกระชากเลยนะครับ อ้าวตวนซิเบ้ตวนซิเบ้ยิงเลยเหรอเปิดให้กินบูดกินบูดนี่ไงครับโอ้โหพูดไปทันขาดคำแบบนี้ก็หม่งแล้วเรียบร้อยครับ มันหม่งได้นะกินบูดหม่งดีมากครับเห็นตัวเล็กๆเนี่ย ชิงจะมาหม่งได้ครับเปิดมาจังหวะนี้มีฉลับนิดนึงเรียบร้อยครับ นี่นี่ครับเมสันกินบูด สองประตูแล้วนะครับคนเดียวครับแบบนี้ อันนี้ตัวความหวังใช้ได้นะกินบูดครับ แล้วเรื่องบอกไปว่าแผนนี้เน้นก็คือเราต้องมี อ่าเป็น C ซี เอ็ม สองตัวนี้ กับปีกซ้ายปีกขวานี้เรามีสำรองไว้เยอะๆก็ดีนะครับ ว่ามันเหนื่อยง่ายครับอ้าวบูโน่หลุดตำแหน่งไปไหนครับเนี่ย อ่าผมขอลดมาเป็นปกติแล้วที่จะไม่ได้ดันสูงนะ อีกสองนาทีโอเควิลเลียมตัดบอลได้ครับแทงเดนเนอร์เจมไม่ได้แทงเดนเนอร์เจมนะเดนเนอร์เจมบ้างครับเมื่อกี้มาให้กินบูดครับจะแฮตทริกได้หรือเปล่า สายตรงไส้เรียบร้อยครับโอ้โหเมสันกินบูดครับ จังหวะสวนกลับครับทุกคน หูยทำคนเดียวสามประตูครับบอกแล้วไอเด็กคนนี้ครับมันมีของครับมันเล่นดีมากครับในโหมด manager ใครเล่น full team แมนยูผมก็แนะนำเลยนะตัวนี้ เล่นดีมากๆครับเมสันกินบูดดูครับ พอประกาศแทงมาครับ กินบูดจับด้วยซ้ายแล้วก็ยิงเลยครับ บอกแล้วเด็กมันมีของครับ อันนี้เป็นปียี่สิบ จี เอ็น นะก็คือ New Gen นะครับ เมสันกินวูดดูครับ สามแปดสี่แปดเก้านะโอเคแบบนี้เราน่าจะสบายใจครับน่าจะชนะได้แล้วนะครับแบบนี้ ค่อนข้างโอเคนะครับเจอกับนักเตะบวกแปดก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ใช้จังหวะสวนกลับเนาะ เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหเราพลิกกลับมาชนะได้นะ ผมไม่ใช่พลิกสิเราสามารถกลับมาชนะได้ว่าเรานำไปก่อนแล้วโดนตีเสมอนะครับ ครึ่งหลังนี้รัวรัวสองประตูเลย โอ้ยพาเวนเนเวตเศร้าเลยครับมาเราเรามาดูสถิติกันนะครับ เรียบเมสันกินบูดแฮตทริกครับได้บอลกลับบ้านแล้วไอ้หนู มาดูครับ ไฮไลท์เราไม่ต้องดูเนาะไฮไลท์เดี๋ยวผมขอข้ามไปดูพวกสถิติเลยนะครับ มาสถิติ แล้วอันนี้มีวิวอัพอ่ะ นี่ครับเรามาดูสถิตินะครับ สถิติตอนนี้เราครองบอลไปแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครองบอลน้อยมากครับ แต่จังหวะยิงเรานี้โอกาสยิงทั้งหมดหกครั้งเข้ากรอบสี่แล้วก็ได้สามประตูนะครับถือว่าการจบสกอร์นี้คมนะ ครึ่งๆนะครับ โอกาสเป็นประตูก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่งบอลสำเร็จเราเยอะกว่าเขานะ เข้าปะทะเห็นไหมครับโอ้โหเรามีกองหลังห้าตัวเราเข้าปะทะเจ็ดครั้งนะชนะเขาครับ เตะมุมเราแค่หนึ่งครั้งเองเหรอ ทำฟาวไปสองลำหน้าหนึ่งครับบาดเจ็บเขาบาดเจ็บไปหนึ่งนะ มาดูผู้เล่นครับนี่ครับเมสันกินวูด เอ็ม วี พี ครับแมตช์นี้โรนัลโดเล่นไม่ออกนะทุกคน พอพวกปาก็นี่ครับเล่นดีมากครับปาไปเท่าไหร่อะแปดนะ ดูการแอสซิสต์ แอสซิสต์นี่เป็นวิลเลียมหนึ่งแล้วก็พอพวกปาหนึ่งนะครับ แล้วก็ตนเซเบ้หนึ่งเนาะ มาดูการส่งบอลส่วนใหญ่จะขึ้นนี่ครับจากแดนกลางนะ เกมนี้วานวิสก้านี้ขึ้นเกมน้อยมากครับส่วนใหญ่เป็นบูโน่ครับแทงให้แดเนียลเจมส์นะ พอฟานี้ก็จะสนับสนุนเมสันกินวูดเยอะกว่าเพื่อนเลยนะเห็นไหมครับเส้นสีส้มๆนี่คือแทงบอลให้บ่อยนะครับ แล้วก็วิลเลียมกับดาริบินนี่ประสานงานกันดีมากตัวซิเบ้กับวานวิสก้านี้ไม่ค่อยประสานงานกันเลยนะ แต่ขึ้นใครขึ้นมันครับ ส่วนเฟอร์ดินานด์นี่ครับก็จ่ายบอลให้บูโน่กับพ่อฟานะ เห็นไหมว่ามันส่วนใหญ่มันจะสนับสนุนมาหาเมสันกินวูดด้วยครับ โรนลโดก็ปาดให้เดนนี่เจมส์ปาดให้กับกองหน้าตัวเป้าถือว่าสำคัญนะครับแผนนี้เนาะ มาดูที่การเลี้ยงบอลบ้างครับการเลี้ยงบอลเฟอร์ดินานด์เลี้ยงบอลโอ้โหเลี้ยงหกครั้งผ่านหกครั้งเลยนะ ดาริบิน นี้ตัวซิเป้โอ้โหนี่ครับเลี้ยงบอลเยอะนะสำเร็จเยอะด้วยครับ แล้วก็มาดูที่การเข้าปะทะกองหลังเราครับนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะวิลเลียมเล่นดีมากครับโดดเด่นมากครับ ตัดบอลได้ทางฝั่งซ้ายแล้วก็พอปาแดนกลางเอาอยู่ครับจังหวะนี้ การครองบอล นี่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นขึ้นจากกองหลังนะเห็นไหม ว่าโอเคมากครับ เรามาดูการยิงบ้างครับนี่ครับส่วนใหญ่จะด้านข้างแล้วก็ตรงกลางครับแทงมาให้ได้เนาะ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเกมนี้ มีสันกินบูดนี่ครับ สามประตูนะ ตัดเข้ามาอันนี้ลูกหม่งนะครับดูตัวนี้แล้วก็วิ่งเข้ามาหม่งนะ วิลเลียมวิลเลียมได้ยิงหนึ่งครั้งครับเดนนิเจมยิงหนึ่งครั้ง โรนลโดก็ยิงหนึ่งครั้งนะแต่โดนปัดได้โดนเซฟได้เนาะ กินวูดจะเคลื่อนที่เฉพาะตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าเรายืนต่ำนิดนึงนะกินวูด ส่วนพ่อบาก็แดนกลางครับคุมแดนกลางมากเลย โอเคครับแผนนี้สรุปสั้นๆก็คือใช้ดีนะครับก็แนะนำสำหรับคนที่เล่น Full Team แมนยูครับ ว่า Full Team แมนยูมันมีอ่า อะไรนะได้เอฟเฟกต์ของโค้ชเยอะครับโค้ชโซชามันมีแผนห้าสองสามเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างครับแผนอันนี้เป็นแผนที่ผมเอาแกะมาจาก rank อันดับหนึ่งตอนนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากครับ ก็ไปหามาใช้กันได้ครับหรือว่าจะก๊อปแผนผมไปเลยก็ได้นะ ปรับตามที่ผมบอกเลยครับโอเคมากวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ